ครับสวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้นะครับผมเตรียมส่งมอบลูกค้านะครับคันนี้นะครับเราไปส่งที่บ้านลูกค้าเลยนะครับผมคันนี้ลูกค้าก็อยู่ต่างจังหวัดนะครับเช่นเดียวกันแล้วก็การตกแต่งนะครับคันนี้ก็คือว่าเป็น Ford Ranger ตัว Wildtrak นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปขับ2นะครับเกียร์อัตโนมัติ10 สปีดเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ Bi-Turbo นะครับผมก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นรุ่นตัวท็อปนะครับของตัวขับ2เลยก็คือฟังก์ชันมีทั้งกล้องรอบคัน นะครับผมเดี๋ยวมาดูการชุดแต่งกันนี้มีแต่งอะไรบ้างคันนี้เป็นชุดหน้าฮอกนะครับผมคันนี้ด้วยคอนเซปต์ที่ว่านะครับผมจะเน้น feeling ในการนะครับผมในการใช้ยางและแม็กเดิมนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับผมจะไม่ได้หมดประกันด้วยก็คือใช้ feeling เดิมก็แนะนำลูกค้านะครับผมและการตกแต่งก็คือหน้าอย่างไรให้มันสมส่วนกันเพราะว่าบางคนอาจจะมองเห็นว่าแต่งเป็นชุดหน้าวายต่างๆหรือหน้าฮอกนะครับผมหรือชุดหน้าแรปเตอร์ตัวเนี้ยมันจะมีปัญหากับการล้อหุบนะครับผมและคันนี้นะครับผมพยายามดีไซน์ว่าควรจะต้องเป็นแนะนำเป็นชุดแต่งแบบไหนนะครับล้อมันจะไม่ล้นเกินไปหรือว่าจะไม่หุบเกินไปนะครับผมว่ายังเน้น feeling ของช่วงล่างนะครับของล้อคอมเซ็ตเดิมนะครับผม ชุดนี้หน้าฮอก นะครับผมที่เห็นกันก็คือหน้าฮอกตัวนี้จะเป็นการใส่สเกิร์ตนะครับสเกิร์ตแปะเข้าไปนะของเดิมแล้วก็ไม่ได้ถอดออกนะครับผมก็ยังอยู่นะครับมันอยู่ที่เดิม เอกลักษณ์นะครับของหน้าฮอกตัวนี้นะครับผมก็คือเห็นไหมครับ ตัวชิ้นล่างตัวนี้นะครับสเกิร์ตตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำด้านนะครับผมแล้วก็ตัวกันชนด้านหน้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีบรอนซ์เงิน นะครับชุดฮอกตัวนี้ นะครับแล้วก็ขยับมานะครับมาที่กระจังหน้าตัวนี้เป็นเซตเดียวกันนะครับกระจังหน้าก็คือกระจังหน้าของทรงตัวแรปเตอร์ นะครับของทรงแรปเตอร์ตัวนี้ FORD ตัวนี้นะครับผมลูกค้านะครับก็จะเน้นนะครับเป็นสีแดงนะครับเป็นขอบแดงนะครับผมด้วยเอกลักษณ์ของตัวดำนะครับแล้วก็ตัดแดงนะครับ ลูกค้าชอบสไตล์แบบนี้นะครับขยับมาไฟ LED ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟ LED สีส้มนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ไฟตัวนี้นะครับจะติดกับไฟ on นะครับเวลาเราเปิดสวิตช์ไฟ on นะครับไฟตัวนี้ก็จะติดนะครับคือง่ายๆสตาร์ทเครื่องนะครับไฟ daytime นะครับผมไฟ daytime ตัว C ขนาดใหญ่นะครับ C clamp ตัวนี้ก็จะติดนะครับผมพร้อมกับไฟ LED นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นสีส้ม เป็นกระจังหน้าที่เรารู้กันก็คือเป็นทรง Raptor นะครับขยับขึ้นมานะครับมาด้านบนสกู๊ปฝากระโปรง สกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้นะครับ เราให้ลูกค้าเลือกมีหลากหลายนะครับคันนี้ก็จะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงทรงม้า ม้าสีขาวนะครับหรือลูกค้าอยากได้ม้าสีแดงนะครับสีเงินต่างๆนะครับก็สามารถ request ได้ ส่วนชุด ฝากระโปรงตัวนี้นะครับก็จะมีรูปจะมีแบบให้เลือกหลากหลายก็คือมีเป็นแรดนะครับผมแล้วก็ จะมีเป็นกระทิงนะครับผมแล้วก็รูปม้าแล้วก็แบบลูกค้าไม่เอาแบบไม่มี รูปสัตว์ต่างๆก็ได้นะครับเช่นเดียวกัน สกู๊ปตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเน้นสีนะครับเป็นสีตัดนะครับเป็นสีขาวมุกนะสีขาวมุกตัดกับสีดำด้านกับตัวรถตัวนี้ตัว Wildtrak นะครับจะเป็นสีขาวมุกนะครับสีขาวมุกดูสังเกตง่ายๆคือเป็นประกาย นะครับแล้วก็ชุด สกู๊ปฝากระโปรงก็จะทำสีขาวมุกเช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็เกิดเป็นสีขาวมุก เพิ่มเงินอีก 10,000 บาทนะครับเป็นสีขาวมุกเป็นสีพิเศษนะครับผมถ้าเป็นตัว XLT จะไม่ได้มีสีขาวมุกนะครับผมตัวสปอร์ตจะไม่มีสีขาวมุกส่วนคิ้วล้อตัวนี้นะครับจะเป็นคิ้วล้อชุดเดียวกันนะครับกับชุดฮอก เห็นไหมครับจะเป็นชุดเดียวกันนะครับผมก็จะไม่ได้หนากันเกินไปนะครับผมไม่ได้หนากันเกินไปเพราะว่าล้อตัวนี้ยังเป็นล้อคอนเซปต์เดิมนะครับผมยังเป็นล้อแม็กนะครับเป็นสเปคมาจากโรงงานนะครับขอบ 18 นิ้วนะครับหน้ายางนะครับ255นะครับผมแก้มยางนะครับผม 55 ตัวนี้นะครับผมดิสเบรกจะเป็นดิสเบรกนะครับดิสเบรก4ล้อนะครับผมตัวนี้ ดิสเบรกตัวนี้จะปี4ล้อแล้วก็ใส่แม็กต่ำกว่า 18 ไม่ได้นะครับผมตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับผมส่วนยางก็เป็นยางของ Goodyear นะครับผมก็ยังเน้น feeling นะครับช่วงล่างยังเป็นเซตเดิมนะครับผมมาสเปคมาจากโรงงานนะครับผมก็เลยลูกค้าก็อยากได้แบบสเปคเดิมๆขับนุ่มสบายนะครับผมเพราะว่ากลัวว่าจะเปลี่ยนล้อนะครับเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กแล้วอาจจะมีปัญหานะครับในการ นั่งนะครับผม สัญลักษณ์ของคำว่า bi-turbo ตัวนี้นะครับผมก็ที่มองง่ายๆก็คือตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่นะครับผมเป็น bi-turbo เทอร์โบคู่ เครื่องยนต์นะครับจะอยู่ที่ 210 แรงม้า 500 แรงบิดนะครับผมแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดตัวนี้นะครับผมจะเป็นกล้องรอบคันนะครับผมจะมีทั้งด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็คือเป็นกล้อง 360 องศารอบคันนะครับผมสามารถที่จะดูเวลาเราถอยจอดอะไรได้นะครับส่วนขยับมานะครับผมมี smart keyless สามารถที่จะล็อกรถนะครับผมเห็นไหมครับพอล็อกรถนะครับกระจกก็จะพับนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะปลดล็อกได้ นะครับผมไม่ได้เปิดเลยนะครับผมก็คือว่ากุญแจอยู่ที่เรานะครับเราสามารถที่จะล็อกแล้วก็ปลดล็อกได้ นะครับอันนี้ แล้ว step ต่อมานะครับผมก็คือคิ้วกันสาดนะครับคิ้วกันสาดตัวนี้ก็ปิดของแท้นะครับของ Ford มาจากโรงงานให้นะครับผมก็คือสังเกตง่ายมันจะหนา นะครับผมอันนี้ก็จะหนาคิ้วก็จะหนานะครับผมก็โลโก้ Ford ก็อยู่ด้านในนะครับแล้วก็ราวหลังคา ก็จะเป็น ตัวที่มากับโรงงานเลยนะครับแข็งแรงทนทานนะครับผมมาพร้อมกับนะครับผมกล้องตัว sport bar ตัว sport bar ตัวนี้นะครับเป็นของ Wildtrak นะครับก็แข็งแรงทนทานก็สามารถที่จะผูกเชือกมัดเชือกอะไรต่างๆได้ ยกของสัมภาระนะครับมัดสัมภาระเชือก สามารถที่จะมัดได้มัดของได้นะครับผมแข็งแรงทนทานนะครับผมกันนี้แล้วก็ที่เหยียบขึ้น เห็นไหมครับที่เหยียบขึ้นไปเอาของสัมภาระ ได้นะครับแล้วก็ โลโก้ตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นสติกเกอร์นะครับที่เราติดนะครับผมก็คือลูกค้าเลือกนะครับเป็นสติกเกอร์ของ Raptor นะของดีไซน์ก็ดีไซน์เหมือนของ Raptor ตัว Next Gen เลยนะครับผมเห็นไหมครับสวยงาม เห็นไหมครับแล้วก็เข้ารูปนะครับเข้ารูปกับตัวไฟตัวนี้ ไฟตัวนี้นะจะเป็นไฟ เป็นสีรมดำนะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นะครับผมคันนี้เราก็จะโชว์นะครับเป็นการโชว์นะเป็นการโชว์ไฟนะครับผมเพราะไฟตัวนี้มันสวยอยู่แล้วโดดเด่น นะครับขยับมากันต่อ ตัวนี้ ที่ติดเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ครอบกระบะนะครับ FORD ตัวนี้จะเป็นครอบกระบะที่เราแต่ง เพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมก็คือตัวนี้จะเป็นสีดำ สีดำนะครับตัดกับขอบนะครับขอบสีขาว ขอบสีขาวตัวนี้ก็เป็นสีขาวมุกเช่นเดียวกันนะครับผม เราจะเลือก detail นะครับที่ลูกค้าต้องการนะครับก็ทำสามารถตัดทำสีได้กล้องนะครับอันนี้เป็นกล้องถอยหลังนะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ นะครับผมแล้วก็มีกล้องส่วนคำว่า Ranger ตัวนี้ก็เป็นอะคริลิกนะครับผมก็คือใส่อะคริลิกเพิ่มเข้าไปนะครับจะเป็นสีดำเงา อะคริลิกตัวนี้ ฝากระบะนะครับจะเป็นฝากระบะแบบ torsion bar เห็นไหมครับฝากระบะตัวนี้จะเป็นแบบ torsion bar นะครับมีเหล็ก torsion bar นะครับมีน้ำหนักเบา เห็นไหมครับมีน้ำหนักเบา แล้วก็อุปกรณ์เดิมนะครับกระจังหน้าก็คือลูกค้าไปนะครับผมแล้วก็มีช่องเสียบไฟต่างๆนะครับไฟเบรกนะครับไฟเบรกก็จะอยู่นะครับที่ ฝากระบะ ด้านล่างแล้วนะครับผมแล้วก็ ดูรอบคันแล้วคันนี้นะครับผม ดีไซน์โดดเด่นนะครับผมและการตกแต่งนะครับก็คือตกแต่งอยู่ที่ลูกค้าเลยนะครับอยากได้แบบแต่งแบบสไตล์ไหน นะครับก็สามารถพูดคุยกันได้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะครับคันนี้นะครับผมภายในมีอะไรบ้าง ส่วนภายในนะครับตัวนี้ของตัว Wildtrak นะครับตัวท็อปขับ2นะครับผมก็ที่เป็น10 speed นะครับที่บอกไปนะครับเกียร์จะเป็นเกียร์อนุมัติ10 speed นะครับผมแล้วก็เบรกก็เบรกไฟฟ้านะครับแล้วก็คันนี้นะครับหน้าปัดจะเป็นหน้าปัดขนาด12 นิ้วนะ ขนาด 12 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับคันนี้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับสามารถที่จะชาร์จแบตนะครับผมชาร์จแบต แบบไร้สายได้นะครับผมตัวนี้เรามี Apple CarPlay Android Auto นะครับผมส่วนดีไซน์นะครับของตัวขับ2นะครับดูพรีเมียมเลยเห็นไหมครับตัว Wildtrak จะเป็น เล่นได้สีส้มนะครับ แล้วก็เบาะนะครับผมตัวนี้นะครับคำว่า Wildtrak นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับผมเป็นสีส้มเบาะหนังนะครับกระชับแล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถที่จะปรับเป็นปรับไฟฟ้านะด้านหลังก็เป็นไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ด้านหลังเป็นไฟฟ้านะครับปรับโยกเป็นไฟฟ้าต่างๆนะครับผม ตัวนี้นะครับจะมีทั้งคู่หน้าเลยนะครับฝั่งผู้โดยสารนะครับก็มีเช่นเดียวกัน อันนี้ ตัวนี้นะครับจะมีเปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับแล้วก็ปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วย ตัวนี้นะครับผมที่เราเห็นกันก็คือนะครับยังมีกล้องตัวนี้ผมจะติดกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับให้กับลูกค้านะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปติดนะครับกล้องหน้าหลังให้กับลูกค้าแล้วตัวนี้ที่มีเพิ่มเข้ามานะครับฝากระโปรงนะครับผมตัวนี้ นะครับก็จะเป็นโช้คฝากระโปรงให้กับลูกค้าเห็นไหมครับก็คือจะเป็นโช้คนะครับที่แถมให้กับลูกค้านะครับประจำเลยก็คือถ้าออกรถกับผมนะครับผมก็จะแถมเป็นมาตรฐานนะครับก็คือเป็นโช้คฝากระโปรง นะครับแล้วเหล็กค้ำนะครับก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับผมก็คือเราจะไม่เกะกะแล้วตัวนี้เป็นพัดลมแยกนะครับเป็นพัดลมไฟฟ้า เป็นพัดลมไฟฟ้าที่แยกกับตัวเครื่องนะครับคันนี้แล้วก็ เครื่องยนต์นะครับผมก็อยู่ลึกนะครับผมก็มีถ้ามีอุบัติเหตุชนที่ว่าไม่ได้หนักรุนแรงเกินไปนะครับผมก็จะไม่ได้เข้าไปที่ ตัวเครื่องนะครับผมการรักษาก็ง่ายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ก็คือเป็นเบรกไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ การน้ำยาหล่อเย็นอะไรต่างๆนะครับผมก็ดูแลรักษาง่ายเป็นอย่างไรบ้างครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ Ford Ranger Wildtrak นะครับผมก็สามารถติดต่อผมได้นะครับพิมพ์คำว่าจารึก Ford นะครับผมแล้วก็สามารถโทรมาหาผมได้หรือแอดไลน์นะครับพิมพ์คำว่า IDJALUK นะครับผมตรงตัวเลยนะครับผมมีคำว่า ID ด้วยนะแล้วก็มาคุยกันที่ไลน์นะครับผมก็คือลูกค้าอาจจะเห็นผมนะครับเห็นวันรับรถวันเดียวนะครับผมก็คือสามารถที่จะซื้อขายออนไลน์นะครับผมสามารถที่สะดวกเลยแล้วก็ปลอดภัย 100% นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ